คุณอยากรวยไหม ทุกคนเลยครับจะต้องตอบว่าอยาก แต่พอถามว่าพร้อมที่จะทำวิธีใหม่ๆ เพื่อจะทำให้รวยไหม บางคนลังเลครับ เพราะบอกว่ากลัว กลัวเจ๊ง กลัวจะไม่เหมือนคนอื่น ทั้งๆที่ความรวยไม่ได้มาจากการคิดเหมือนเดิม แต่เป็นการลองอะไรใหม่ๆ แล้ววันนี้ผมจะมาชวนทุกคนลองวิธีใหม่ๆ ที่ผมใช้ดูครับ นั่นคือการเทรด Binary Option ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ กับช่อง Trader Hero by โค้ชเดชนะครับ ผมเดชนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหัวข้อของการที่จะทำให้ทุกคนนะครับมีฐานะที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือรวยขึ้นนี่เองนะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าการที่คุณยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้ และทำทุกอย่างแบบที่เคยทำนะครับ นั่นหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม ซึ่งจะทำให้คุณไม่ได้รวยขึ้นนี่เองนะครับ แต่ถ้าใครนะครับสนใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้รวยขึ้นนะ ผมแนะนำนะครับให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณก็อาจจะเจอหนทางที่คุณชอบและวิธีใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยลองทำดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ โบรก แปด เอ็กซ์ นะครับ ผมแนะนำให้เปิดบัญชีก่อนเลยนะ โดยการคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือทักแอดมินบ้านเขียวเข้ามาเลยนะครับ ว่าสนใจเปิดบัญชี แปด เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวจะส่งวิธีการสมัครให้ครับ หลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับเงินทดลองนะ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับ เพื่อจะไปกดทดลองตามวิธีที่ผมสอนให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าเรียนรู้ฟรีนะครับ ในคลาสที่เราสอนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ เท่ากับสอนทุกวันเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีนะ เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสอนการตั้งค่าพื้นฐานกันก่อนนะครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครโบรกเข้ามาแล้วนะครับ ครั้งแรกที่เปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอกราฟเป็นกราฟเส้นแบบนี้นะครับให้เราทำการเปลี่ยนนะ โดยการกดที่ตรงนี้นะครับ ประเภทกราฟนะ แล้วเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับ เพราะว่าเราจะเทรดแบบกราฟแท่งเทียนกันนะ เป็นจะเป็นสีเขียวสีแดงแบบนี้เป็นปกตินะครับ สีเขียวคือราคามันขึ้น สีแดงคือราคามันลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปลี่ยนตรง ห้า วินาทีตรงนี้นะครับ ให้เป็น หนึ่ง นาทีนะครับ ตำแหน่งนี้ความหมายก็คือจะเปลี่ยนจากแท่งละ ห้า วินาทีนะครับ จะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง นาที ก็คือพอครบ หนึ่ง นาทีค่อยขึ้นแท่งใหม่นะครับ เพราะว่า ห้า วินาทีถือว่าเร็วมาก เราจะไม่เทรดกันที่ ห้า วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเราจะเทรดนะ มีขั้นตอนอยู่ไม่กี่ขั้นตอนครับ อันดับแรกให้เราเลือกคู่เงินก่อนนะครับ โดยเราจะเทรดกันที่หมวดดิจิตอลนะครับ แล้วเราก็จะมีคู่เงินให้เราเลือกนะ อ่า หลังจากที่เราเลือกไปแล้วนะครับ เราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ตรงนี้แนะนำให้ใส่เงินให้พอกับในพอร์ตของเรานะครับ เราจะมีการทบกันสามไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชนะไม้หนึ่ง เราก็จะทบเป็นไม้สองกับไม้สามนะครับ จนกว่าจะชนะ แต่ถ้าสามไม้ไม่ชนะแล้วเราก็จะไม่ทบต่อนะ โดยที่สมมุติว่าเงินของเรามี หนึ่งพัน บาทในพอร์ตนะครับ แนะนำว่าให้ไม้แรกเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ไม้สองก็ สองร้อย ถ้าเกิดว่าต้องทบนะ ไม้สามก็จะเป็นอาจจะเป็น ห้าร้อย หรือ หกร้อย ก็ได้นะครับ คือรวมกันแล้วไม่เกินเงินในพอร์ตของเรานะครับ เราจะเทรดตาม step แบบนี้นะสามไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชนะตั้งแต่ไม้แรกก็คือจบนะครับ เราก็ไปหาคู่อื่นเล่นต่อได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับที่ผมจะสอนเทคนิคในการเทรดนะ ซึ่งปกตินะครับเวลาคนที่จะเทรดเนี่ยก็อาจจะต้องดูลักษณะของกราฟใช่ไหมครับ แล้วก็คาดเดาว่ากราฟจะขึ้นหรือว่าจะลง ก็จะกดขึ้นกดลงตามเทคนิคที่ตัวเองเรียนมานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ ก็คือตัวสคริปต์ของผมนี่เองนะครับ สคริปต์ตัวนี้ชื่อว่า Script Sniper Pro นะครับ เป็นสคริปต์ที่ช่วยในการเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับให้ไปตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ไปที่สคริปต์ข้างบนนะครับ จากนั้นกดเพิ่มด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมีโค้ดเก่าของทางโบรกนิดนึงนะครับ ให้เราลบทิ้งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไป Copy ตัวของโค้ดที่ผมให้ไปนะครับ Copy มาได้เลย แล้วก็กด Ctrl V นะครับ วางนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบวกได้เลยครับ เพิ่มไปที่กราฟนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ลองซูมเอาออกนะ เราจะเห็นนะครับว่ามีสัญญาณเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว Sniper ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีทั้ง Buy และ Sell นะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ใช้อุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างเช่น iPad หรือมือถือนะครับ ก็สามารถจะเพิ่มได้นะครับ โดยไฟล์นะครับที่เป็นตัวโค้ดเนี่ยจะมีทั้งแบบที่เป็นตัวหนังสือนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ที ได้นะครับ เวลาเพิ่มในอุปกรณ์อื่นนะครับ ให้ไปที่ตัวชี้วัดนะ แล้วก็กดที่นำเข้าสคริปต์ตัวนี้นะครับ พอกดที่นำเข้าสคริปต์แล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัวไฟล์ที่เป็น ที เอ็กซ์ ที แบบนี้ เราสามารถจะ import เข้าไปได้นะครับ แทนที่จะเป็นการ copy ตัวหนังสือนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการใช้งานของตัว Script Sniper นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ เราจะเห็นลูกศรนะครับ จะมีชี้ลงกับชี้ขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานเลยนะครับ คือลูกศรเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกนะครับให้เราเข้าซื้อนะครับในแท่งต่อไปที่ราคาเปิดนะครับ ซึ่งเวลาลูกศรมาขึ้นอย่างนี้หมายถึงว่าเขาคาดเดาครับว่าแท่งต่อไปจะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าปิดเขียวก็ถือว่าชนะนะครับ แต่เราจะเข้าตรงที่ราคาเปิดของแท่งต่อไปคือตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าราคาเปิดแท่งต่อไปได้เนี่ย เราจะต้องเข้าที่หนึ่งวินาทีสุดท้ายของแท่งนี้นะครับ คือตรงนี้นี่เองนะ รอนับเลยนะครับว่า สาม สอง หนึ่ง นะครับ พอหนึ่งแล้วให้เรากดขึ้นได้เลยนะครับ เราจะได้ราคาเปิดแท่งนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือลุ้นครับว่าชนะหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชนะขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราชนะไม้หนึ่งเลยนะครับ เราไม่ต้องทบไม้ต่อแล้วนะ แต่ถ้าสมมุตินะครับลงมาแดงนะครับ เราจะเป็นจะต้องทบไม้ที่สองตามระบบนะครับ ระบบของเราคือจะทบทั้งหมดสามไม้ ถ้าหากว่าทบถึงไม้สามแล้วยังไม่ชนะนะครับ เราจะหยุดไม่มีการทบไม้สี่ต่อ เพราะว่าไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าหากในสามไม้ชนะก็ถือว่าโอเคจบเซตนั้นนะครับ ให้เรารอลูกศรใหม่ ไม่ว่าจะแดงหรือจะเขียวก็กดตามนั้นได้เลยนะครับ ข่าวดีนะครับ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มนะครับ เรียนรู้ฟรีผ่าน Zoom นะครับ โดยโค้ชที่มีประสบการณ์นะครับ สัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า สิบ รอบเลยนะ สอนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครเปิดบัญชี แปด เอ็กซ์ นะครับ ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ และทำขั้นตอนอย่างถูกต้อง และฝากเงินทุนนะครับ หนึ่ง พันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ จะได้เข้าสิทธิ์ในการเรียนรู้ฟรี และยังจะได้รับสิทธิ์ในการใช้สัญญาณ หนึ่งนาที Predator ฟรีด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับง่ายๆเลยเพียงทักแอดมินใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ บ้านเขียวครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้เพื่อติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะเทรดจริงกันแล้วนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะทำการเทรดนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวสคริปต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดหน้าจอหลายๆคู่เงินไว้นะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการดูนะครับหากตัวสัญญาณมานะครับ หลังจากเปิดคู่เงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำหน้าที่ในการรอตัวสคริปต์นะครับ ว่าจะมีลูกศรมาหรือเปล่านะครับอ่าตอนนี้ผมเห็นคู่หนึ่งแล้วนะครับ อี ยู มาแล้วนะ ผมจะเตรียมตัวกดขึ้นนะครับ รอบนี้ผมจะใส่ที่ ห้าพัน บาทเลยนะครับ รอที่หนึ่งวินาทีสุดท้ายเราถึงจะกดขึ้นกันนะครับ อ่ากดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับ เพราะเราเข้าที่ราคาเปิดนะ เราต้องรอในแท่งต่อไปนะครับว่าจะขึ้นตามลูกศรหรือเปล่านะครับ อ่า ขึ้นสวยงามครับ ดูดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะวินแต่ไม้หนึ่งเลยหรือเปล่านะครับ อ่า ยังคงสวยอยู่นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เราวินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้แรกของเรา สี่พันสามร้อยสิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับโอเค เราเก็บกันไปแล้วนะ หนึ่งไม้นะครับ โดยปกติแล้วเป้าของผมนี่ประมาณ สองถึงสาม ไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะได้กี่ไม้กันนะ ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ใครที่สนใจที่จะใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะ ให้ทักแอดมินนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์นะ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะพูดคุยและขอเข้ากลุ่มเรียนรู้และใช้ตัวสคริปต์นี้ฟรีได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันครับว่าสัญญาณตัวไหนจะมากันนะครับคู่ต่อไปเจอแล้วครับ จี เจ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงนะ โอ้โห มาแล้วครับ เกือบไม่ทันนะ อย่างไวนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็รอนะครับว่าจะ win หรือเปล่านะ ถ้าไม่ win เราต้องเตรียมตัวทบไม้และใส่เงินเป็นสองเท่านะครับ อ่า เริ่มลงสวยแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห volume sell มาเต็มๆครับ ไม่น่าพลาดครับไม้นี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค win อีกแล้วครับ ได้ไปอีก สี่พันสามร้อยแปดจุดหกศูนย์ นะครับเราได้กันไปสองไม้แล้วนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะตั้งเป้าสักสามไม้แล้วกันนะครับ ดูวันนี้จะดู win ดีอยู่นะครับ ก็คือเราไม่ต้องทบไม้เลยนะครับ ตอนนี้เราเทรดแค่ไม้เดียวแล้วชนะนะครับ และคาดว่าจะเป็นแบบเดิมนะครับ คือหนึ่งไม้แล้วขอให้ชนะเลยนะ ไม่ต้องทบนะครับ วันนี้ มาอีกแล้วครับ อี ยู อย่างรวดเร็ว ผมกดขึ้นแล้ว โอ้โห เกือบไม่ทันอีกแล้วนะ คือมาเห็นในจังหวะที่ลูกศรมาพอดีนะครับ โอเค ตอนนี้เราลองดูนะ โอเค volume มานะครับ volume ตอนนี้ขึ้นสวยทีเดียวนะครับ คาดว่าน่าจะ win ไม้หนึ่งอีกนะครับ วันนี้ไม่น่าพลาดครับ ขึ้นสวยขนาดนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยได้ไปอีกนะครับ สี่พันสามร้อยเก้าจุดเก้าสอง บาทนะครับ โอ้โห เราเรียบร้อยเลยนะ วันนี้สามไม้แบบสบายๆนะครับ ที่ไม้หนึ่งจบเลยนะ วันนี้นะครับเราก็ได้กำไรรวมกันไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบแปดจุดหกสอง นะครับ ผมก็ถือว่าได้เป้าของวันนี้แล้วนะครับ วันหนึ่งเทรดประมาณนี้แล้วก็ได้เท่านี้ผมว่าถือว่าโอเคนะ อยู่ได้อยู่แล้วนะครับ และย้ำอีกรอบนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด แปด เอ็กซ์ นะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้สมัครบัญชีเทรดนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือทักแอดมินมาก่อนนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ถ้าใครนะครับที่เปิดบัญชีและทำการฝากเงินทุนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าเรียนรู้พร้อมโค้ชนะครับ สัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า สิบ รอบนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ มีสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ จนถึงขั้น advance เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง มือใหม่สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดนะครับ และที่สำคัญสำหรับกลุ่มฮีโร่เท่านั้นนะครับ ก็จะได้ตัวสคริปต์ Sniper Pro ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ในการที่จะช่วยในการเทรดอีกตัวหนึ่งนะ เรามี สอง ตัวเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งจะทำให้เรา win คูณสองขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วเรามาพูดถึงหัวข้อของเรานะครับ ที่ผมพูดถึงว่าใครอยากรวยเนี่ยให้ทำอะไรที่แตกต่างนะครับ และสิ่งที่ผมทำวันนี้เนี่ยก็คือการเทรด binary option นะ ซึ่งผมคิดว่านะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักการเทรด binary option วันนี้ผมเลยมาแนะนำให้ดูนะครับว่าเราสามารถจะทำอะไรที่แตกต่างได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดร้าน หรือทำธุรกิจอะไรที่ลงทุนเยอะนะครับ ซึ่งการเทรด binary option เนี่ยเราใช้เงินไม่ต้องเยอะมากนะครับ เราสามารถปั้นให้โตได้นะครับ แต่ขอให้เรามีความรู้นะครับ มีวินัยในการเทรดและบริหารการเงินได้ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มนะครับ เราจะมีการสอนเทคนิคพวกนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้กับตลาดนี้นะครับ แต่ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความอดทนและตั้งใจจริงที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองให้ได้นะครับ ถ้าใครนะครับที่พร้อมที่อยากจะเรียนรู้และอยากรวยนะครับ อยากทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมนะ ก็ทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างกลัวกับกล้าลองนะ คนที่ยังกลัวนะครับ กับคนที่กล้าลองเนี่ย ถ้าคนที่ยังกลัวนะครับ ก็จะยังอยู่ที่เดิมนะครับ แต่คนที่กล้าลองเนี่ย ถ้ามีโอกาสอะไรใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะพัฒนาตัวเองนะครับ ในการที่จะทำให้ตัวเองแตกต่างจากเดิมนะ อ่า และคนที่ยังกลัวเนี่ย ก็จะเสียโอกาสนะครับ เพราะว่าไม่คิดจะเริ่มอะไรใหม่ๆได้สักทีนะ แต่คนที่ลองเนี่ย เขาก็จะได้ลองสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาก็ยังจะได้ประสบการณ์ไปนะ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าคนที่ยังกลัวเนี่ยยังไม่เคยเริ่มเลยนะครับ ไม่คิดจะเริ่มอะไรอยู่แล้วนะ แต่คนที่กล้าลองนะครับ ก็จะได้เริ่มต้นเปลี่ยนชีวิต ถึงแม้ว่าบางส่วนจะอาจจะล้มเหลว แต่บางส่วนก็อาจจะชนะก็ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยให้ทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันต้องมีจุดหนึ่งครับที่จะต้องประสบความสำเร็จ จะไม่มีว่าจะแพ้อยู่ตลอดหรอกครับ แต่ขอให้เรามีความพยายามและทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงมันต้องดีขึ้นแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ความกลัวไม่ทำให้เรารวยครับ แต่การลงมือศึกษาและลองสิ่งใหม่ๆต่างหากนะครับ ที่จะพาให้เรารวยได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเริ่มลงมือทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ ถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ และการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน